สวัสดีค่ะ สนุกกับช่องน้องเอเชียเลยนะคะ กดติดตามกดแชร์ให้น้องเอเชียด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หนูจะมาเที่ยววัดป่าค่ะ
วัดป่านะครับ วัดป่าหนองลมนะครับไปเลย อ่าวัดป่าหนองลมมีของเล่นนะครับ ให้เด็กๆเล่นด้วยนะครับ เห็นไหมครับ วัดนะครับเอ่อเวลา ครอบครัวมา มาวัดก็พาลูกเล่น ฆ่าเวลานะครับ เห็นไหมวัดจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อ่าเป็นที่ปฏิบัติธรรมอีกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นที่เล่น สำหรับเด็กๆลูกหลานของบ้านเรานะครับอ้าวลงได้ยังลูกลงได้ยังนี่คือวัดป่านะครับเนี่ย เอาลงได้ลงไปเล่นที่อื่นบ้าง ไปดูที่อื่นบ้าง อันนี้คือหอคอยหรือเปล่าเนี่ยหอคอยไก่ <laughs> อ่ามีให้เด็กเล่นนะครับตัวสวยงามนะครับ ตัวนี้อืมอ้าวเชียร์เล่นไอเชียร์หันหน้ามาสิถ่ายรูปก่อน อืมหันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อน อ้าวไปไปเล่นที่อื่นก่อนไปดูที่อื่นได้เล่นอะไรครับ เล่น ชิงช้าไหม เออเออไปมีชิงช้าก่อนชิงช้าก่อนนั่งชิงช้าก่อนดิ เออชิงช้านะครับ นี่ทำจากล้อรถนะครับ ไอเดียเจ๋งมาก อ่าไอเชียเล่นอยู่ครับ <laughs> เอาเอานั่งหันหน้ามาถ่ายรูปให้หน่อยพ่อจะถ่ายรูปให้
ก่อนนะ
อ่าหันหน้ามา จึง อ่านี่นะครับ นี่คือของเล่นที่วัดนะครับที่จัดไว้นะครับ อ่าไปที่อื่นก่อน อ่าไปตรงนี้ตรงนี้คืออะไรบ้านสไลเดอร์นะครับสไลเดอร์ ครับ อ่าตรงไหนอีก อ้าว อ้าวไปใหม่ขึ้นใหม่ครับมีสไลเดอร์ให้กับเด็กด้วยนะครับ อันนี้คือวัดป่าหนองหล่มนะครับ ดูดูดูวัดเห็นไหมครับบริเวณวัด อ่าอันนี้คือบริเวณวัดครับ อันนี้ ก็วัดนะครับ อ่าอันนี้เป็นเป็นสวนสำหรับเด็กเล่นนะครับตัวนี้ อ้าวลงมาเลยอ้าวมานั่งอยู่ตรงนี้อ้าวถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสองสามจึ๊บ คือเปล่าอ่ะมาสไลเดอร์ฝั่งนี้ดิ อ้าว โอ้ยสไลเดอร์ตัวนี้ตัวนี้มันมีอันนี้อย่าเพิ่งลงเลยมีใบไม้อยู่เยอะอ้าวมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ไปฝั่งโน้น ที่เดิมที่เดิม มันมีใบไม้ดอกไม้หล่นลงมาอู้ชิวะ อ้าวไปที่อื่นที่ไปนู่นไปดูเครื่องบินสิ มีเครื่องบินด้วยนะครับ ไปดูเครื่องบินสิเอาใส่รองเท้าก่อนสิลูก ไม่ใส่รองเท้าเลย อ้าวอันนี้คือเราเครื่องบินนะครับ อ้าวเชียร์ไปขึ้นเครื่องบินเหรอ ดูซิมีอะไรครับตัวนี้ โอ้โหทำเป็นเครื่องบินนะครับ เครื่องบิน ฝั่งนู้นขึ้นฝั่งนู้นเดินไปฝั่งนู้นดิ อ๋อ เดี๋ยวไปสไลด์ลงมานะมันมันมันเปื้อนลูกมันเปื้อน เชียร์มันต้องสไลด์มาขึ้นข้างบนนู่นข้างบนนู่น เห็นไหมตรงที่นั่งอ่ะ เออเห็นไหมเขามีที่นั่งอยู่เห็นไหม อ่า เห็นไหมนี่คือเครื่องบินนะครับ เครื่องบินอ้าวเห็นหรือยังไอเชียร์ว่าไง จืบ ขึ้นเครื่องบินแล้วนะครับ อ้าวมองยกมือสิยกมือสิ บ๊ายบายโอเคอ้าวลงมา ฮะ ขึ้นเองก็ต้องลงเอง
เดี๋ยว
<laughs> บาดเสียวครับมันสูงหน่อยอ้าวลงมาลงมาเอามือจับตรงนี้เออลงเออนั่นแหละได้แล้วเนี่ยได้แล้ว <laughs> กลัวครับ เอาลงมาฝึกครับ ไม่ต้องจับจับนี่จับราวเนี่ยเออจับฝึก เออลงมาเองก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงมานั่นลงแล้วเนี่ยจะจะถึงแล้วนี่จับจับตัวนี้อีกจับตัวนี้ก่อนลงมาเร็วๆให้เหล็กเออให้ ลงมาจับเหล็กเนี่ย จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เออต้องฝึกเองลูกฝึกเออฝึกลงมาเองนะครับนั่นได้ไงเป็นไงแป้มือหน่อยเอ
เดี๋ยวหนูจะขึ้นตรงที่ตรงนี้
อ ตรงนี้มันมันลื่นมันลื่นไม่เอา ตรงนี้
ไปขึ้นรถบัสกันไหม
มันอ้าวเร็วกดบัสไป เอาไปรถบัสต่อนะครับ ไปรถบัสเดี๋ยววางเหยียบน้ำ นี่นี่นี่น้ำเนี่ยขึ้นรถบัสเดี๋ยวโอ้รถบัสเขายังไม่ทำความสะอาด ยังไม่ทำความสะอาดรถบัส ไปแล้ว ติดใจเครื่องบิน อันนี้คือที่วัดป่าหนองหล่มนะครับ จัดเป็นสถานที่ เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นสวนให้เด็กเล่นนะครับ สวยงามครับจัดสวยงามมาก อ้าว ขึ้นมาเลยลงเองนะขึ้นแล้วต้องลงเองนะ ขึ้นมาลงเองเอาอีกรอบนะครับโอเคแค่นี้ก่อนนะครับ